เนาะ มาตกปลานะวายุ โอ้โห ตกปลานะ แม่น้ำน้อย โอ้โห ดูดิ วายุ แพนี้ลอยมาอยู่นี่ โอ้ ปลาขึ้นเยอะเลย เนี่ยที่ตกปลาวายุ ที่ตกปลา โอ้โห ไหน ไหนไม่ลงมาล่ะ <laughs> เยี่ยม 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 แชบแชบ เยี่ยม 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 นี่ที่ตกปลา แพ โอ้ น่าจะตกได้อะตรงนี้เนาะ หอยกาบ นี่ก็สร้างเสร็จแล้วนี่ บังเกอร์น้ำ ผนังกั้นน้ำ ผนัง ไปไหนนี่ เดี๋ยวไปดูทางนู้นอีก ฝนตก 2 วันก่อน โอ้โห สร้างก็จะเสร็จแล้ว ข้างวัดสำโรง นี่แหละ ประตูน้ำตรงนี้ โอ้โห จับนะ เปิดน้ำเนาะ เที่ยวแม่น้ำน้อยครับ FC ทุกคน อำเภอวิเศษชัยชาญ อยู่ข้างวัดสำโรงครับ แต่ก่อนมาตกปลาแถวนี้แหละ ตั้งแต่เขายังไม่ได้ขัดลอก โอ้ ยังไม่ได้ติดผนังนี่นะ ผนังนี่นะครับ ตกปลาน่าจะได้เนาะ ไป หมามันเห่าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วัดสำโรง